สวัสดีครับ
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 นะ
ครับผมครับผม
ถามพี่วิทูลหน่อยดีกว่า ว่าตอนนี้พบตัวอย่างครีบปลาหมอคางดำปี 60 แล้วเนี่ยแต่ทำไมไม่พบของปี 53อะครับ
เพราะว่าปี53ไม่ได้มี เพราะปี53เนี่ยบริษัทไม่ได้ส่งไปไงครับ
อ้าว
เพราะจริงๆแล้วก็คือปี53ที่บริษัทอ้างว่า 2,000 ตัวตายเนี่ยมันไม่ตายครับ ก็คือจริงๆแล้วก็มีการเลี้ยงมาตั้งแต่ปี53นั่นแหละครับจนถึงปี60แล้วก็เมื่อปี60ที่ชาวบ้านร้องเรียนไปต่อกรรมการสิทธิ์ใช่ไหมครับแล้วก็ตั้งกรรมการสอบสวนเนี่ย
ครับ
บริษัทก็ไปอ้างกับกรรมการสิทธิ์นะครับว่าปลาตายไปหมดแล้วก็เพื่อที่จะ
อืม
ไม่ต้องรับผิดชอบไงครับว่าไม่ได้มาจากฟาร์มนี้เพราะมันตายไปแล้วใช่ไหมครับตั้งแต่
อืม
ไม่กี่เดือนแรกๆของการตั้งแต่3 สัปดาห์แรกของการรับ ปลาหมอมานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่บริษัทพูดนะครับใน การให้การต่อกรรมการสิทธิ์เมื่อปี 60 นะครับและสิ่งที่เขาอ้างต่อกรมประมงนะครับว่าได้ส่งไปแล้ว
อืม
ของพี่ 52
ในปี 67 เนี่ยนะครับยังไงเสียก็ไปหายังไงก็ไม่เจอหรอกครับเพราะไม่ได้มีการส่งไปจริง
อืม
หลักประเด็นสำคัญก็คือว่า
อ๋อ
คือบริษัทไทยมีข้อมูลนะครับเป็นข้อมูลเชิงลึก ถ้าบอกตรงไปตรงมาก็คือจากพนักงานนะครับที่อยู่ในฟาร์มยี่สารนั่นแหละนะครับว่า ปลามีการเลี้ยงมาโดยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นหายังไงก็หาไม่เจอหรอกครับ
อืม
อืม
แล้วก็ประเด็นใหญ่ก็คือว่าเพราะฉะนั้นปลาครีบปลาที่อยู่ที่กรมประมงเนี่ยก็เชื่อตามกรมประมงเถอะครับก็คือว่าหลังปี 60 ที่กรรมการสิทธิ์มีการตรวจสอบกรมประมงก็ไปหว่านแหใช่ไหมครับในบ่อปลาของฟาร์มยี่สารนะครับก็เลยพบปลาและก็เอาครีบนั่นแหละครับตัดเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับแต่ว่ากรมประมงก็ไม่ยอมบอกเรานะครับในช่วงหลาย
อืม อืม
สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจนเมื่อแบบว่าสังคมกดดันมากขึ้นเนี่ยถึงยอมบอกนะครับผมคิดว่าด้านหนึ่งก็อาจจะ ปกป้อง บริษัทด้วยส่วนหนึ่งนะครับและก็ปกป้อง กรมประมงเองโดยส่วนหนึ่งนะครับว่ายังไงเสียก็ต้องบอกความจริงกับประชาชนครับ
ครับ นะเขาบอกว่าแล้วถ้าไม่มีซากปลาหมอคางดำเนี่ยปี53นะจะพิสูจน์หาความจริงได้ยังไงบ้างมีวิธีอื่นไหมครับ
โอ้ตอนนี้คือหลักฐานตอนนี้ชัดหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอไล่ให้ฟังแล้วกันนะครับ
ครับ
มีบริษัทเอกชนรายเดียวเท่านั้นนะครับจากประมาณ400กว่ารายการนะครับตั้งแต่ก่อนปี48เลยที่นำเข้าปลาต่างๆเข้ามานะครับ มีบริษัทเดียวเท่านั้นไม่เคยมีบริษัทไหนเลยนะครับบริษัทที่นำเข้าปลาหมอคางดำเนี่ยมีบริษัทเดียวนะครับนั่นที่หนึ่ง
อืม
อันที่สองก็คือว่า จากการตรวจสอบ DNA หลังจากมีการระบาดไปนะครับ ก็ชัดเจนนะครับว่าปลาที่ระบาดไปนั้นเนี่ยงานวิจัยของกรมประมงเนี่ยคือฟันธงเลยนะครับว่ามาจาก ปลากลุ่มเดียวกันนะครับก็คือปลามีลักษณะพันธุกรรมเหมือนกันนะครับเป็นปลาที่มาจากแหล่งเดียวกัน และที่สองที่ฟันธงไปก็คือว่า
อืม
และมาจากการนำเข้าครั้งเดียวนะครับหมายว่าการนำไม่ได้มาแบบว่ามีการระบาดเพิ่มของปลาหมอที่มีคนเอามาจากต่างประเทศเข้ามาเพิ่มนะไม่ใช่ครับมาจากแหล่งพันธุกรรมเดียวกันนะครับอันนั้นคือที่กรมประมงฟันธงไว้ชัดเจน
อืม นะ
ทีนี้ผมอยาก เพิ่มเติมไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับก็คือว่า ถ้าไปดู หลักฐานอื่นประกอบเนี่ยครับเช่น รายงานการตรวจเจอการระบาดครั้งแรกของปลาหมอคางดำนะครับในปี 5455 นะครับซึ่งอยู่ในรายงานของกรมประมงเองเนี่ยก็ชัดเจนเลยนะครับก็คือมาจากคลองรอบๆฟาร์มเลยนะครับแล้วก็คลองตรงกลางของฟาร์มด้วยนะครับคือมาจากคลองบางหลวงนะครับมาจากคลองดอนจันทร์นะครับมาจากคลองบางยาวนะครับอันนี้ชัดเจนเขียนไว้ตั้งหลายปีแล้วนะครับเป็นรายงานทางวิชาการเลยนะครับ
อืม ต่อเลยนะเนี่ย ตอนนี้เห็นไม่ได้เอกชน
ว่ามาจากศูนย์กลางที่นี่นะครับ
ผมข้อ 3
แล้วก็ล่าสุดถ้าเราดูคำให้สัมภาษณ์ของ
ก็ ย่อยเลยก็ได้
เกษตรกรนะครับแล้วก็ของ ผู้รับเหมาที่ไปรับงานประจำอยู่ในฟาร์ม
เราไปเอ่ยบริษัทเขา
ยี่สารนะครับเขาก็บอกชัดเจนว่าเขาเป็นเจ้าของรถแบ็คโฮที่ไป
ที่เพชรจ้าวันไหน
ไม่รู้แต่
รับงานที่นั่นนะครับและในสุดสงครามเนี่ยมีเขากับอีกเจ้าหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ
ตอนนี้เห็นบริษัท เราไป
แล้วก็เขาไม่เคยพบเลยว่ามีการฝังกลบอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อ๋อครับ
ครับ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยคงจะมีรายงานในไทยพีบีเอสเร็วๆนี้ครับก็คือไปสัมภาษณ์
ผม อ๋อ
เกษตรกรแล้วก็พยานอีกจำนวนหนึ่งเลยนะครับที่พบว่า
อืม
ไม่ ก็ว่าการระบาดที่เกิดขึ้นครั้งแรกที่นั่นนะครับเขาเห็นตั้งแต่ปี
ข้อสี่เลยก็ได้
54 เลยนะครับ
แล้วอย่างนี้คุณวิทูลได้เห็นไหมครับที่มีบริษัทเอกชนเนี่ยออกมาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะรับซื้อเองจะเอาไปทำเป็นปลาป่นอย่างนี้คุณวิทูล
อืม
ครับ
มองว่าเป็นยังไงฮะ
ครับ อ๋อผมจะเป็นการเขาเรียกว่าลด กระแส การวิพากษ์วิจารณ์นะครับแต่ว่าไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ
นะฮะ
เทียบกับคือว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับผู้เชี่ยวชาญด้านการเพาะเลี้ยงชายฝั่งนะครับซึ่ง เชี่ยวชาญในเรื่องนี้ประเมินว่าความเสียหายเนี่ยน่าจะประมาณหมื่นล้านบาทแล้วนะครับในปัจจุบัน
อืม
แล้วก็ความเสียหายจะเพิ่มขึ้นและความเสียหายนี้ยังไม่รวมความเสียหายที่ว่าทางนิเวศวิทยานะครับอย่างเช่นปลาหลายสายพันธุ์เนี่ยต้องหายไปนะครับ
ครับ
ซึ่งมีผลระยะยาวเนี่ยตอนนี้หมื่นล้านทีนี้การที่บริษัทไปรับซื้อ กิโลละ15 บาท2 ล้านกิโลเนี่ยรวมกันแล้วได้เท่าไหร่ครับก็คือ30 ล้านบาทใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
แล้วรับซื้อกิโลละ15 บาทแล้วทราบไหมครับเขาเอาปลานี้ไปทำปลาป่น
อืม
เนี่ยราคาที่เขาขายอยู่ตอนนี้ประมาณ 40-50 บาทต่อกิโลก็สรุปแล้วก็ค
กำไรื
อได้ทั้งขึ้นทั้งล่องนะครับคือด้านหนึ่งก็
ทั้งขึ้นทั้งล่อง
เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรนะครับช่วยรับซื้อปลาแต่ว่าปลานั้นไม่ใช่เงิน30
อืม
ล้านไม่ได้ให้ฟรีนะครับเงิน30 ล้านก็คือว่าจะไปรับซื้อปลามาแล้วก็ไปทำเป็นปลาป่นนะครับ
อืมนะครับ
ในการที่ความเสียหายหมื่นล้านบาทนะครับแต่ว่าคุณ ออกข่าวนะครับ สร้างภาพเนี่ยใช้เงินแค่30 ล้านแล้วก็ยังได้รายได้จากการขายปลาป่นด้วยนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ผมว่ายังไงเสียเนี่ย
ครับ
เราอาจจะยอมรับเรื่องนี้ได้ยากครับว่าสิ่งที่คุณควรทำมากที่สุดคือว่ายอมรับว่าหนึ่งคุณไม่ได้พูดความจริงต่อสาธารณชนนะครับ ครั้งแล้วครั้งเล่าและตอนนี้ก็ยังไม่รับ ยังไม่ยอมสารภาพผิดเลยนะครับ
ครับ
อันที่สองก็คือว่า
อืม
ต้องมาร่วมกันเยียวยานะครับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับทั้งที่เกิดขึ้นกับเกษตรกรรายย่อยไปทั่วประเทศในปัจจุบันแล้วก็เรื่องของการช่วยกันฟื้นฟูเยียวยาระบบนิเวศครับ
ครับแล้วคุณวิทูลคิดว่าสรุปแล้วเราจะกำจัดปลาหมอคางดำได้ไหมนะครับแล้วควรใช้วิธีใดที่กำจัดได้รวดเร็วที่สุดครับ
คือตอนนี้เขาไม่มีทางเลือกอื่นครับคือทางเลือกที่ต้องทำก็คือการจับนี่แหละครับแล้วก็เอามาใช้ประโยชน์แต่ว่า
อืม
คงใช้เวลานานแน่ๆนะครับผมเชื่อว่าใน3 ปี 5 ปีเนี่ยคงจัดการไม่ได้นะครับอันนี้เป็นทางเลือกแรกๆนะครับ ทางเลือกอื่นๆเนี่ยเช่นเรื่องของการใช้ปลานักล่าไปเนี่ย หลายคนก็ประเมินในแง่ดีนะครับว่าอาจ จะจัดการได้แต่ว่าถ้าไปดูประสบการณ์ของชาวบ้าน ที่เขาทำเรื่องนี้ตอนปี 6061นะครับก็ปรากฏว่ามันก็อย่างเช่นปลากระพงขาวเองก็ใช้มันก็ได้ผลครับเพราะว่าไอ้ปลาหมอคางดำมันอยู่ได้ในหลายระบบนิเวศน้ำเสียก็อยู่ได้ในหลายปลานักล่าพวกนี้จะมีข้อจำกัดในการล่ามันด้วยนะครับแล้วก็ผลอื่นๆที่เรายังไม่รู้เลยก็คือว่าถ้าเราปล่อยปลานักล่าไปเยอะๆเนี่ยมันไม่ได้กินไอ้ปลาหมอคางดำอย่างเดียวนะครับมันก็จะไปกินพวกสัตว์น้ำอื่นๆด้วยนะครับระบบนิเวศมันก็จะไม่สมดุลอาจจะเสียไปด้วยนี่เป็นผลข้างเคียงนะครับ
ครับ
พวกนี้ต้องศึกษาต่อครับแต่ว่าถามว่าต้องทำไหมต้องทำครับแต่ว่าต้องทำแบบว่าทำไปแล้วก็ประเมินผลไปด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็อันไหนที่ดีสุดก็ใช้ทางเลือกนั้นครับ
โอเคครับเอาวันนี้ต้องขอบคุณคุณวิทูลมากเลยนะครับ
ครับผม ครับผม
ครับผมยินดีมากครับสวัสดี
ขอบคุณ
สวัสดี
ครับ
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 ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง